สวัสดีค่ะ วันนี้ออยแวะมาส่งการบ้านคุณพี่ท่านนี้นะคะ จากคำถามที่ว่าให้ลองคำนวณเงินต้น หนึ่งแสน บาท ถือ JEPQ หรือเรียกสั้นๆว่า JEPQ ยาวกี่ปีจะได้ หนึ่ง ล้านแรก ออยขออธิบายให้เห็นภาพเปรียบเทียบกัน สอง กรณีนะคะ หนึ่ง. ลง หนึ่งแสน บาทครั้งเดียว และนำเงินจากปันผลใส่กลับเข้าไปใหม่ทุกเดือน สอง. ลง หนึ่งแสน บาทในเดือนแรก แล้วเดือนถัดไปลง หมื่น บาท พร้อมนำเงินจากปันผลใส่กลับเข้าไปทุกเดือน ทั้งสองกรณีนี้ต้องใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะได้ หนึ่ง ล้านแรก ก่อนเริ่มออยขอแจ้งไว้ก่อนว่า นี่ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะคะ เป็นแค่ข้อคิดเห็นนำเสนอหลักการคำนวณแบบคร่าวๆ จากความช่วยเหลือของ เอ ไอ เท่านั้น ทุกท่านควรศึกษาข้อมูลอื่นๆ ประกอบในการตัดสินใจลงทุนเสมอ
เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ กรณีที่ หนึ่ง สมมุติ แมวเกษียณตัวนี้ทำงานมีเงินเก็บทั้งชีวิต หนึ่งแสน บาท ไม่มีรายได้เข้ามาอีกแล้ว แต่ก็หวังลึกๆว่าอยากจะมีเงินล้านแรกให้ได้ จึงเอาเงินไปลง JEPQ ถือยาว โดยปันผลที่ได้ก็เอากลับไปซื้อ JEPQ ใหม่ทุกเดือน หลักการคิด เริ่มแรกให้เราแปลงค่าเงินก่อน ซึ่งปัจจุบันวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด ค่าเงิน หนึ่ง ดอลลาร์เท่ากับ สามสิบสองจุดสามหนึ่ง บาท หนึ่งแสน บาทมีค่าเท่ากับ สามพันเก้าร้อยห้า ดอลลาร์ หนึ่ง ล้านบาท มีค่าเท่ากับ สามพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ดอลลาร์ JEPQ หุ้นละ ห้าสิบสี่จุดหกเก้า ดอลลาร์ ปันผลหลังหักภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้หุ้นละ ศูนย์จุดสามหกห้าห้า ดอลลาร์ จำตัวเลขเหล่านี้ไว้ให้ดี เราจะอ้างอิงตัวเลขนี้ทุกเดือน
ครั้งที่ หนึ่ง ควรเริ่มต้นลงทุนก่อนวัน เอ็กซ์ ดี เพื่อให้ทันรอบปันผล จากข้อมูลปัจจุบันคือเราต้องลงก่อน หนึ่ง สิงหานี้ หรือวันที่ หนึ่ง ทุกเดือน เริ่มต้นแมวเกษียณตัวนี้จะมี สามพันเก้าสิบห้า ดอลซื้อหุ้นได้ ห้าสิบหกถึงห้าสิบเจ็ด หุ้น ไม่มียอดปันผลก่อนหน้า สถานะพอร์ตหลังได้รับเงินปันผลครั้งที่ หนึ่ง ปันผลรวม ยี่สิบจุดสามเจ็ด ดอล ปันผลปุ๊บ เขาซื้อหุ้นเพิ่มเลยทันที จะได้หุ้นเพิ่มอีก ศูนย์จุดสามเจ็ด หุ้น จำนวนหุ้นรวมคือ ห้าสิบหกจุดเก้าหก หุ้น มูลค่าพอร์ตคือ สามพันหนึ่งร้อยสิบห้า ดอล ครั้งที่ สอง เงินลงทุนเพิ่ม ศูนย์ ดอล จำนวนหุ้นรวมก่อนปันผลครั้งที่ สอง คือ ห้าสิบหกจุดเก้าหก หุ้น สถานะพอร์ตหลังได้รับเงินปันผลครั้งที่ สอง เงินปันผลที่ได้รับคือ ยี่สิบจุดห้าศูนย์ ดอล ใช้เงินปันผลกลับมาซื้อได้เพิ่มอีก ศูนย์จุดสามแปด หุ้น จำนวนหุ้นรวมเท่ากับ ห้าสิบเจ็ดจุดสามสี่ หุ้น มูลค่าพอร์ตคือ สามพ พันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ดอล เราก็ส่งให้ เอ ไอ ทำการคำนวณแบบเดียวกันไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงเป้าหมาย สามหมื่นเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ดอล หรือ หนึ่ง ล้านบาท และสรุปคือต้องใช้เวลาประมาณ สองร้อยสิบห้า เดือน หรือประมาณ สิบเจ็ด ปี สิบเอ็ด เดือน เพื่อให้มี หนึ่ง ล้านจากเงินต้น หนึ่งแสน บาท กรณีที่ สอง สมมุติ แมวหนุ่มตัวนี้นำเงินเก็บ หนึ่งแสน บาทมาลงในรอบแรก และทุกเดือนถัดจากนี้ยังนำเงิน หนึ่งหมื่น บาทมาซื้อเพิ่ม แถมเงินปันผลที่ได้ก็เอากลับไปใส่เพิ่มทุกเดือนอีก เดือนแรกมี สามพันเก้าสิบห้า ดอล เดือนที่สองจะมี สามพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ดอล เดือนที่สามจะมี สามพันเจ็ดร้อยหกสิบ ดอล จนถึงเดือนที่ เจ็ดสิบห้า ก็จะมีเงิน หนึ่ง ล้านแรก เห็นไหมคะว่าแค่เราเพิ่ม หนึ่งหมื่น ทุกเดือน เราจะมีเงิน หนึ่ง ล้านแรกเร็วขึ้นเกือบ สิบสอง ปี ก่อนจบคลิป อ้อยขอฝากแรงบันดาลใจให้น้องๆ ที่เพิ่งเริ่มต้นทำงานเหมือนแมวตัวนี้นะคะ สมมุติว่าเราลงทุนเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท ในกองทุนที่ให้ปันผล สิบเอ็ดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และนำกลับไปลงทุนต่อ ในเวลา หก ปี เก้า เดือน เราอาจเห็นเงินก้อนที่เติบโตขึ้นมาได้อย่างน่าชื่นใจ แม้เริ่มจากเงินน้อยก็สามารถไปถึงเป้าหมาย หนึ่ง ล้านแรกได้จำไว้ว่าเวลาคือหนึ่งตัวแปรที่สำคัญ ไม่แพ้เงินทุน ศึกษาก่อน รู้ก่อน เดินหน้าก่อน สุดท้ายนี้ขอย้ำอีกครั้งว่าคลิปนี้ไม่ได้แนะนำให้ไปลงทุนตามแบบไร้สตินะคะ แค่เสนอหลักการคำนวณที่ท่านสามารถนำไปใช้กับหุ้น กองทุน หรืออื่นๆที่ท่านกำลังสนใจ ที่มีหลักการจ่ายปันผลประมาณนี้ได้ ตารางนี้เป็นการประมาณการโดยสมมุติจาก เอ ไอ ที่มีการ fix ราคาหุ้นคงที่ และเงินปันผลคงที่ โดยราคาที่ fix เป็นราคาจากค่าเฉลี่ยในอดีตจนปัจจุบัน ไม่มีผลการันตีต่ออนาคต อย่างไรก็ตาม ในโลกแห่งความเป็นจริง ราคาหุ้นและเงินปันผลสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ซึ่งจะส่งผลต่อระยะเวลาจริงในการบรรลุเป้าหมายของทุกท่าน ท่านต้องติดตามข่าวสารหุ้นที่ท่านวางเงินไว้เสมอ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการลงทุนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ